ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีนสองตัวรวดเลยครับ เป็นกางเกงยีน Levi's ห้าหนึ่งหนึ่ง และกางเกงยีนลีนะครับ สองสองตัวดีไซน์ไม่เหมือนกันครับ เดินตะเข็บก็ไม่เหมือนกันครับ นี่ตัวนี้จะเป็นของลีนะครับ เดินตะเข็บเดียว ก็ตัวนี้งานที่จะต้องทำหลักๆก็คือเก็บเอวนะ เข้าหนึ่งนิ้ว ไล่ต้นขา หัวเข่าปลายขา แล้วก็ตัดความยาวครับ คือ reset ทรงใหม่นั่นเองนะครับ ลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่แหละเอ้จริงลูกค้าไม่ได้เป็นคนพื้นเพที่นี่นะ แต่มาทำหน้าที่ที่นี่กำลังจะย้ายกลับ จังหวัดเชียงราย ก็เลยแวะเอากางเกงรีบมาทำก่อนที่จะทำการย้ายครับกลับไปรับหน้าที่ตำแหน่งใหม่ที่จังหวัดเชียงรายครับ ก็ ค้นเจอร้านช่างหนึ่งก็ในเว็บไซต์นั่นแหละในช่อง YouTube นั่นแหละ ก็เคยเข้ามาใช้บริการแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาให้ ตัวใหม่นะเอามาให้ช่างหนึ่งแก้ไขให้ อีกเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ งานนี้ก็คือไล่ทรงตัดไอ้ไปตัดต่อไปขาเนาะตะเข็บสไตล์ช่างหนึ่งแบบแจ่มแจ่มนะช่างหนึ่งก็จัดให้นะครับหล่อๆเลย เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Levi's ห้าหนึ่งหนึ่งครับตะเข็บดีไซน์เฉพาะจะเป็นตะเข็บคู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตะเข็บคู่ตรงที่ขอบเอวนะครับ ดีไซน์จะไม่เหมือนกันกับลีนะครับช่างหนึ่งก็พยายามทำแล้วก็ไล่ทรงให้ใหม่นะครับ เป็น step เดียวกันนั่นแหละ อืม เอว ต้นขาหัวเข่าปลายขาตัดต่อความยาวนั่นเองนะครับ อืม ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ที่เบอร์โทรช่างหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรช่างหนึ่งสามารถ add ไลน์ได้เลยครับ อืม สอบถามเพิ่มเติมได้ ส่งพวกไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลกางเกงหรือเสื้อที่จะแก้ไข ส่งมาให้ช่างหนึ่งดูได้ว่าต้องการแก้ไขส่วนไหนแบบไหนอย่างไรบ้างมีปัญหาส่วนไหน บางคนก็จะมีปัญหาช่วงไหล่ตกลำตัวพอดีหรืออะไรเงี้ยคือแล้วแต่ปัญหาต่างๆนานาช่างหนึ่งแก้ไขได้ครับ แล้วก็ยืนพื้นเดิมให้มากที่สุดเห็นไหมดูตะเข็บสิแจ่มไปเลยนะครับ ถ้าแบบมาแบบไหนช่างหนึ่งก็จะคืนแบบให้เป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้น นี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งครับ แหมสองตัวจำๆเลย นะครับสอบถามเพิ่มเติมกันได้ครับร้านช่างหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่บ้านดอนอยู่กลางเมืองเลย หาไม่ยากครับร้านหนึ่งร้านช่างหนึ่งเนี่ยร้านเล็กๆอยู่เอาง่ายๆ เป็นซอกตึกอ่ะเอออย่าไปดูร้านใหญ่ ลูกค้าบางคนไปดูร้านใหญ่ๆที่จริงอ่ะช่างหนึ่งเป็นร้านเล็กนิดเดียวครับติดกับร้านขายขนมเค้กแยมเบเกอรี่อ่าดังนั้นเขาร้านใหญ่แน่นอนแต่ของเราแบบร้านเล็กๆนะก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ขอบคุณมากๆครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับก็ add ไลน์นะ ตรงนี้สแกนได้เลย พร้อมส่งงานครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ช่างหนึ่งเป็นคนสนุกนะครับ สามารถทักทายเข้ามาได้ ไม่ต้องเป็นก็ต้องใช้บริการก็ได้ คุยเรื่องอื่นก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ บางคนคิดว่าช่างหนึ่งจะต้องเราจะคุยกับช่างหนึ่งก็ต้องคุยกับเรื่องงานอย่างเดียวครับ ไม่จำเป็นนะครับ ทักทายมาได้ สบายดีหรือเปล่าฉีดวัคซีนหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> อย่าคิดมากครับตอนนี้เครียดโชคดีแล้วที่มีงานทำบ๊ายบายครับ ดูแลสุขภาพนะ ทุกคนทุกท่าน